สวัสดีครับ การเรียนรู้ HTML ห้า ในตอนนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน Web Worker Web Worker คืออะไร หลายๆ คนก็งง จริงๆ แล้ว Web Worker ก็คือ Javascrip ก็คือการรัน Javascrip ในลักษณะของ Background Job ก็คือรันเป็นฉากหลังนะครับ โดยไม่มีผลกระทบต่อต่อประสิทธิภาพของหน้าเว็บเพจนั้นๆ โดยปกติแล้วเนี่ยการ execute คำสั่ง Javascrip เนี่ยก็จะต้องเริ่มทำตั้งแต่ต้นจนจบจนกระทั่งทำเสร็จ แต่ Web Worker เนี่ยช่วยให้เราสามารถรันคำสั่ง Javascrip เป็นในโหมด Background โดยที่ไม่ต้องมารอกัน เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานทางด้านต่างๆ ได้เยอะแยะมากมาย บางทีอาจจะไปประยุกต์ใช้งานในการตรวจจับอะไรบางอย่าง หรือการประยุกต์ใช้ในการแสดงผลตามเวลาที่กำหนด หรือมีการประมวลผลอะไรที่ไม่ต้องรอ ก็คือมันสามารถทำในลักษณะของฉากหลังได้เลย โอเค เรามาเริ่มกัน ก่อนอื่นก็ทำการเปิด Notepad plus plus ก็ผมก็เปิด Notepad plus plus จากนั้นก็ป้อนคำสั่ง HTML ดังนี้ ก็คือมี doctype มี HTML มี head title กำหนดเป็น Web Worker จากนั้นในส่วนของ body ผมสร้างเป็น label แล้วก็ output label ก็แสดงไว้ใช้แสดงคำว่า current date นะครับ ส่วน output กำหนด ไอ ดี เป็น result สำหรับนำค่าที่ได้จาก Web Worker ประมวลผลจาก Web Worker แล้วมาแสดงผลบนบนในส่วนของ tag output อันนี้ จากนั้นก็ทำการสร้างปุ่ม button สอง ปุ่ม โดยมีเงื่อนไข on click ให้ไปเรียก Javascrip ที่ชื่อว่า start worker อีกตัวปุ่มหนึ่งก็เป็นปุ่มสำหรับ stop worker นะครับ ก็ไปเรียก Javascrip สำหรับการ stop worker ต่อมาให้ทำการเขียน Javascrip เราสามารถเขียนณตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาเขียนไว้ในส่วนของใต้ HTML ดังนี้ ผมได้ทำการเขียนคำสั่งเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ก็คือโดยการเขียนสคริปต์คำสั่งภาษา Java มีสคริปต์เปิดสคริปต์ปิดนะครับ มีตัวแปร var w function start worker ในส่วนนี้ก็คือฟังก์ชันของ Javascrip กำหนดชื่อฟังก์ชันเป็นคำว่า start worker จากนั้นภายใต้ฟังก์ชันจะมีการตรวจสอบว่า worker นั้นเป็นลักษณะของ undefined ไว้หรือเปล่า ก็คือเว็บเบราว์เซอร์นี้ support หรือเปล่า ถ้าไม่ support ก็จะมาแสดงผลคำว่า your browser does not support web worker แต่ถ้า support ก็เช็คดูว่ามีการสร้าง object ที่ชื่อว่า W ไว้หรือเปล่า โอเค ถ้าไม่มีการสร้างก็ทำการสร้างโดยใช้คำว่า worker นะครับ เป็น class worker ซึ่งมีอยู่ใน HTML ห้า จากนั้นตามด้วยภายใต้ class นี้จะเป็นการเรียกใช้งาน Javascript ซึ่งเป็นไฟล์ Javascript เดี๋ยวเราต้องไปทำการเขียน do work dot J S ตัวนี้ซึ่งเป็นคำสั่งที่ใช้ประมวลผลในรูปแบบของ background นะครับ background job ก็คือมันก็จะทำงานเป็นฉากหลังนะครับ จากนั้นก็มาตรวจสอบ message ของ do work ตัวนี้นะครับ Web Worker ก็จะส่ง message มาภายใต้ฟังก์ชันตัวนี้ ส่งมาตาม on message โดยเราจะทำการเรียกใช้ภายด้วยฟังก์ชันตัวนี้ทำการดึงค่ามันออกมา ลักษณะก็จะเป็นลักษณะของการแสดงผลภายใต้นะครับ ก็คือเอาข้อมูลที่ได้จาก Web Worker ตัวนี้มาแสดงผลในส่วนของ ไอ ดี Resource ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ในส่วนของ Output Resource ตัวนี้นะ สิ่งที่ได้ก็จะเป็นลักษณะของคำสั่งที่อยู่ภายใต้ do worker ตัวนี้ จากนั้นทำการเขียนอีกฟังก์ชันหนึ่งเป็นฟังก์ชัน stop worker ก็ตรวจสอบเหมือนเดิมว่ามีการสร้างมี object worker อยู่หรือเปล่า ถ้ามีอยู่แล้วก็ทำการยุติ แล้วก็ล้างค่า อันนี้ก็คือเป็นลักษณะ default ทั่วๆไปพื้นฐานของของ Web Worker ซึ่งใช้ใน HTML จากนั้นทำการเซฟ ลักษณะของการเซฟเราจะเซฟเก็บไว้ที่ไหน การเซฟนั้นเราจะต้องเซฟเก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ เราไม่สามารถรันงานปกติเหมือนกับเราเขียน HTML ที่รันบน Client ทดสอบได้เลย อันนั้นทำไม่ได้นะครับ เราต้องเซฟตัวนี้ไว้บนเว็บเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเราต้องลง AppServ ถ้าใครใช้ พี เอช พี ก็ลง AppServ ถ้าใครใช้ .NET ก็ลง ไอ ไอ เอส อันนั้นก็แล้วแต่นะครับสำหรับผมก็ติดตั้ง AppServ ไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ผมก็สร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Work Worker อยู่ภายใต้ AppServ นะครับ World Wide Web นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อ webworker dot html ก็คืออันนี้ชื่อเราตั้งเองนะครับทำการเซฟก็จะได้ไฟล์ Web Worker มาเก็บไว้ภายใต้ AppServ ก็คือเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เราจำลองไว้สำหรับทดสอบงานนะ ต่อมาทำการสร้างไฟล์อีกตัวหนึ่งก็คือไฟล์ Javascript ที่ชื่อว่า doWork ผมก็เปิดขึ้นมา จากนั้นก็เปลี่ยน language เป็น Javascript ทำการเขียนคำสั่งที่ใช้ในการประมวลผลเป็นแบบลักษณะของฉากหลังสำหรับ do work ก็จะผมก็จะเขียนฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า จะใช้เป็นลักษณะของการเป็นตัวแสดงนาฬิกาบนหน้าเว็บ ก็ใช้ time count จากนั้นก็สร้างตัวแปรสำหรับ date หลักของ การประมวลผลนะครับก็คือจะให้มันทำ ทำงานตามช่วงเวลาก็คือต้องมีการหน่วงเวลานะครับในการทำ Web Worker เนี่ยส่วนใหญ่จะมีลักษณะของการหน่วงเวลา ผมก็ใช้ set timeout เพื่อหน่วงเวลาจากนั้นก็ให้มันเรียกตัวเองก็คือผมจะให้มันมันทำงานเป็นฉากหลังอยู่ตลอดเวลาตัวมันเองก็ต้องเรียกตัวมันเองก็คือ set timeout พอถึงเวลาที่กำหนดให้เรียกฟังก์ชันที่ต้องการมาก็คือฟังก์ชันตัวนี้ time count ขึ้นมาใช้งานต่อในทุกๆช่วงเวลาสมมุติผมให้ทำทุกๆหนึ่งวินาทีก็ใช้ หนึ่งพัน ถ้า หกสิบ วินาทีก็คือ หนึ่งพันคูณหกสิบ ก็คือ หกหมื่น ก็แล้วแต่ว่าใครจะต้องต้องการช่วงเวลาแบบไหน พอสร้างฟังก์ชันเสร็จก็ต้องเรียกใช้งานฟังก์ชัน เวลาเรียกใช้งานเราก็เขียนฟังชื่อฟังก์ชันที่ณตำแหน่งไหนก็ได้นะครับนอกนอก นอกตัวฟังก์ชันนะครับผมก็สั่ง time time count อันนี้ก็คือ เสร็จแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีการประมวลผลอะไรก็ตามที่ต้องการเนี่ยเรามาใส่ในส่วนนี้ได้เลยเสร็จแล้วเราต้องการจะส่งค่ากลับเราก็ใช้คำว่า post message แล้วก็ตามด้วยค่าผลลัพธ์ที่ต้องการมาใส่ในฟังก์ชันตัวนี้ ก็จะส่งค่ากลับไปยังเพจหลักนะครับในส่วนของ Web Worker ให้โอเคผมทำการเซฟ ตั้งชื่อเป็นชื่อชื่อที่ตั้งต้องตั้งชื่อเดียวกันกับตัวนี้ผมก็ copy มาเลย ทำการเซฟใหม่ do work dot js ก็ทำการเซฟ จากนั้นนะครับเราก็จะได้ไฟล์สองไฟล์ขึ้นมา ไปที่ Web Worker นะครับถ้าเราสั่ง run ในส่วนนี้นะครับการทำงานของหน้าเว็บนะครับก็จะปรากฏมาในลักษณะนี้เมื่อผมคลิก Start Worker มันจะไม่ทำงานเราก็จะไม่เห็นเดี๋ยวลอง debug เข้าไปดูผมกด เอฟ สิบสอง นะครับวิธีการ debug เข้าไปดูก็คือกด เอฟ สิบสอง อันนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานะครับ สังเกตนะครับมันจะ error ตรงส่วนนี้เนื่องจากว่ามัน access deny คือไม่สามารถรันภายใต้เว็บเบราว์เซอร์ที่เป็น HTML ในส่วนของ Client ปกติได้ดังนั้น เราต้องรัน Web Worker นี้ในโหมดของ Web Server เราลง AppServ ไว้นะครับก็ใช้วิธี http colon slash slash localhost slash slash ตามด้วยโฟลเดอร์ก็คือ Web Worker แล้วตามด้วยชื่อ HTML นะครับจากนั้น Enter ก็จะได้หน้าจอเหมือนเดิมแต่เป็นในโหมดของ Web Server ทำการคลิกที่ Start Work จะเห็นว่าเวลาก็จะเดินไปอันนี้ก็คือเป็นการทำงานของ Web Worker นะครับซึ่ง ซึ่งมันจะวิ่งมาทำงานภายใต้ do work ทำการนับคอยเวลา พอทุกๆ หนึ่ง วินาทีก็จะโพสต์ก็คือ date time เนี่ยกลับไปยังยังตัว worker นะครับทำให้เราสามารถที่จะแสดงผลนาฬิกาให้มันเดินได้ ถ้าเราไปเขียน Javascrip แสดงผลมันจะแสดงได้ครั้งเดียว แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้เราสามารถทำงานอย่างอื่นต่อไปได้เลยนะครับ ถ้าต้องการหยุดก็ stop worker สำหรับในส่วนนี้อาจจะมองภาพไม่ออกเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการทำการประมวลผลในลักษณะของการเรียกข้อมูลจากจาก MySQL นะครับ โดยผ่านสคริปต์ของ พี เอช พี ตามช่วงเวลาที่เรากำหนด อย่างเช่นให้คอยทุกๆ ห้า วินาทีไปดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลมาแสดงในส่วนนี้ก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาทำการเขียนโค้ดเพิ่มเติมนะเดี๋ยวเราจะอาศัยโค้ดเดิมนี้มามาทำงานกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปสร้างฐานข้อมูลขึ้นมาก่อน ก็ไปที่ localhost php myadmin นะเดี๋ยวผมก็เอาตัวนี้ localhost ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือเปิด AppServ Open Project ตัวนี้ขึ้นมา ถ้าใครติดตั้ง พี เอช พี แล้วก็จะมีตัว AppServ ตัวนี้ขึ้นมา เราก็เข้าไปที่ php myadmin database จากนั้นก็ทำการสร้างฐานข้อมูลทำการสร้างฐานข้อมูลโดยไปคลิกที่ตรงช่องนี้ create new database ใส่เป็น mydb ทำการ create ต่อมาให้เลือก mydb ก็จะเข้าสู่ database ตัวตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างตารางกันสำหรับการสร้างตารางให้ไป เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่ง เอส คิว แอล ในการสร้างก็ไปที่ เอส คิว แอล จากนั้นก็เขียนโค้ดคำสั่งที่ใช้ในการสร้างตารางสำหรับคำสั่งต่างๆนั้น ผมได้จัดเตรียมไว้ไม่ได้จัดเตรียมนะครับ ก็คือเราเราสามารถเอามาจากนะ ดับเบิลยู สาม สกูล ดอท คอม เลือกเป็น พี เอช พี จากนั้นก็ผมใช้ลักษณะโอเค MySQL Database Create Table อาศัย Table ตัวอย่างเลย ก็คือตัวนี้ทำการ Copy จากนั้นไป paste paste ที่ Run เอส คิว แอล Query จากนั้นคลิก Go เรียบร้อยนะครับ MyDB ของเราก็จะมีตารางที่ชื่อว่า MyGuest ให้เรียบร้อย ต่อจากนั้นให้ทำการสร้างให้ทำการ insert ข้อมูลเข้าไป ลักษณะของการ insert ข้อมูลก็ก็ใช้คำสั่ง insert ได้เลยสำหรับคำสั่ง insert หาที่ไหนก็ไปที่ไปที่ MySQL insert data เขาก็จะมี insert ตัวอย่าง insert อันนี้ MySQL insert data เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเขียนนะครับคำสั่งตัวนี้ก็คือ copy ตัวนี้ไปเลยสร้างสร้าง พี เอช พี ชื่อชื่อหนึ่งสำหรับ insert ข้อมูล โอเค ผมก็ copy ตัวนี้ จากนั้นไปที่ Notepad plus plus ทำการสร้าง new ขึ้นมาใหม่ เปลี่ยน language เป็น พี เอช พี นำข้อมูลที่ได้นะครับ copy เมื่อกี้นี้เอามา paste ไว้ในส่วนนี้ ก็จะได้ พี เอช พี เรียบร้อย server name username password mydb อันนี้เราสร้างไว้เรียบร้อย ส่วนตารางก็เราเพิ่งสร้าง myguest อันนี้เรียบร้อย ตามตัวอย่างเรียบร้อย สิ่งที่เราต้องแก้ก็คือ username localhost ก็คือตัวของเราอยู่แล้ว username เอาเป็น root รหัสผ่านผมก็เมื่อกี้สร้างไป หนึ่ง สอง สาม เก้า ของของผู้อ่านก็อาจจะเป็นตัวอื่นนะครับ แล้วแต่ จากนั้นทำการเซฟ เซฟไว้ในชื่อ insert data แล้วทำการเซฟ จากนั้นเรามาลองทดสอบกัน โดยการเปิดหน้าเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่ พิมพ์ http colon slash slash localhost slash web worker slash data php ทำการ enter new record create successful แสดงว่า insert เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับไปที่ตารางตัวนี้ my guest ทำการแสดงข้อมูลโดยคลิกที่ browse สิ่งที่ปรากฏนะครับ สิ่งที่ปรากฏคืออะไรก็คือหนึ่ง record นะครับ ไอ ดี ทับ ไอ ดี หนึ่ง John Doe โอเค อันนี้ก็คือได้หนึ่ง record เดี๋ยวเรามาเพิ่มอีกสักหนึ่ง record ก็ refresh ก็จะได้เป็นสอง record กลับไปที่เดิมทำการ refresh ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งก็จะได้เป็นสอง John Doe เหมือนกัน แต่เวลาก็เปลี่ยน อันนี้ก็คือเรามีข้อมูลพื้นฐาน สอง ตัวเลยเรียบร้อย ต่อมาเราจะทำการสร้างการแสดงผลข้อมูลนะครับจาก MySQL Database ก็ให้ทำการสร้างหน้าเพจขึ้นมาใหม่กำหนด language เป็น พี เอช พี จากนั้นก็ป้อนคำสั่งสำหรับคำสั่งก็หาจากเว็บดังนี้ ก็คือเราก็หาจากใน ดับเบิลยู สาม School นะครับ เมื่อกี้เราใช้คำสั่ง insert ไปเรียบร้อยก็หาคำสั่งที่เป็น select data ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ select data ก็จะได้โค้ดสำหรับแสดงผลข้อมูล ก็เอาตัวนี้ออกมา ผมก็ทำการ copy Copy จากนั้นก็เอามันมา paste ไว้ในส่วนของ new สี่ ตัวนี้ เปลี่ยน username เป็น user ของเครื่องเรา password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้ของใครของมันนะครับ จากนั้นก็ทำการ save เป็น select data php โอเค ผมก็ทำการเซฟเรียบร้อย ทำการทดสอบ โดยการเรียกผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ก็ตัวนี้ เว็บ localhost web worker select data php ทำการ enter สิ่งที่ได้ก็คือ ไอ ดี หนึ่ง name John Doe ก็คืออันนี้ก็คือถ้าเราเพิ่มข้อมูลอีก สมมติผมเพิ่มข้อมูล John Doe เข้าไปอีก ก็คือผมก็จะใช้ localhost insert data enter ก็เพิ่มเรียบร้อย พอเรามา refresh ที่ตัวนี้ก็จะเป็น สาม เดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี้ยมาแสดงผลภายใต้ Web Worker ที่เราสร้างขึ้นมา ก็คือตัวนี้ web worker dot html ก็คือพอเรา start worker นะครับ ก็ให้ข้อมูลแสดงอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้ามีข้อมูลใหม่ทุกๆ ห้า วินาทีก็จะมาทำการ refresh ประมาณนั้นเลยสำหรับคำสั่งที่เราต้องเขียนเพิ่มเติมเราก็ต้องไปเขียนในส่วนของ web worker dot html ตัวนี้ ซึ่งอยู่ภายใต้ Notepad plus plus ที่เราเขียน อันนี้ก็คือเราเขียนไว้ก่อนเป็นลักษณะของนาฬิกาเดิน ต่อมาถ้าเราต้องการจะแสดงผลเพิ่มเติม เดี๋ยวผมต้องสร้าง output ออกมาตัวหนึ่ง output id result data slash output อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เราจะแสดงผลของของ Web Worker ตัวนี้นะครับ ก็คือผลของ select data ตัวนี้ให้มาปรากฏใน Web Worker ในทุกๆ ช่วงเวลาที่เราต้องการ จากนั้นเราต้องไปเขียนคำสั่งเพิ่มเติมสำหรับกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มของ Worker นะครับ ที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเรามาทำการสร้าง Worker เพิ่มอีกตัวหนึ่ง เพื่อทำการดึงข้อมูลทุกๆ ช่วงเวลา ตอนนี้คือเราสามารถสร้าง Worker ได้หลาย ๆ Worker นะครับ ตอนนี้ Worker ที่ชื่อว่า W เนี้ยเป็น Worker ที่ใช้ในการประมวลผล do work ตัวนี้ เราก็ทำการสร้างผมสร้างเป็น var worker ชื่อ x นะจากนั้นก็มาเช็คก็คือต้องต้องดู loop คำสั่งว่าตอนนี้ loop คำสั่งอยู่ตรงไหน อันนี้ก็คือ worker อันนี้ก็คือ worker อีกตัวหนึ่งนะครับในชุดนี้ เราก็ copy เลยผม copy มาเลยนะครับในชุดนี้ เสร็จแล้วก็มา paste ไว้ตรงนี้ type of worker W เป็น x undefined โอเค W เปลี่ยนเป็น x worker do work เปลี่ยนเป็น work x นะครับ เอา x ตัวใหญ่ เมื่อมีการ on message อ่าเป็น x ก็ให้ทำอะไรในส่วนนี้ อันนี้ผม remark ไว้ก่อน เรายังไม่รู้ว่าเราจะแสดงผลอย่างไร อันนี้ก็คือเป็นตัว worker ของของ x นะถ้าเรามีหลาย ๆ worker แล้วก็มาสร้างตรงส่วนนี้ จากนั้นเราก็ต้องไปเขียนคำสั่งที่ที่เป็น do work x ตัวนี้ขึ้นมาอีกอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวผมทำการสร้าง do work x ในส่วนนี้ทำเขียนอะไร เขียนเหมือนกับ do work ก็คือ copy เลย time เขาอะไรพวกนี้ผมเปลี่ยน time เขาเป็น open display data แล้วกันนะครับ เพื่อให้สื่อความหมาย time เขาก็เปลี่ยนเป็น display data new date นี่เราไม่ได้ใช้นะครับ post message อันนี้ก็อยู่ที่เราจะแสดงผล เดี๋ยวผมแสดงคำว่า current data จริงๆ ในส่วนนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เราอาศัย Web Worker เป็นตัว เป็นตัวเหมือนกับหน่วงเวลา เดี๋ยวเราจะไปเขียน พี เอช พี กันในในหน้าหลัก ก็คือเราใช้ Web Worker ถ่วงเวลาทุกๆ ห้า วินาที พอถ่วงเวลาเสร็จหน่วงเวลาเสร็จ เดี๋ยวอันนี้โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น display data หน่วงทุก ห้า วินาทีก็เป็น ห้าพัน อันนี้ก็คือทำการเซฟเป็น do work ตัวนี้แล้วก็เติม x เข้าไป ตัวใหญ่ตัวเล็กสำคัญนะครับทำการเซฟ เราก็จะได้ไฟล์ขึ้นมาเรียบร้อยเป็น do work x กลับไปที่ Web Worker ตัวนี้ do work x ก็จะไปประมวลผล ตัวนี้พอทำงานเสร็จก็จะทำทุกๆ ห้า วินาทีตามที่เราสั่งไว้ใน do work x ตัวนี้ set time out ไว้ จริงๆตัว post message จะใส่หรือไม่ใส่ก็ก็ไม่เป็นไร เพราะเราไม่มีการส่งค่ากลับ แต่พอทำเสร็จมันทุกๆ ห้า วินาทีมันจะมามาอยู่ในฟังก์ชันนี้ ก็คือมันจะทำฟังก์ชันนี้นะครับ เราก็ต้องเขียนคำสั่งที่ทำการเรียกข้อมูลจาก พี เอช พี มาแสดงผล ดังนี้ เนื่องจากเดี๋ยวก่อนนะครับ เนื่องจากเรามีการแสดงผลตัวนี้อยู่ ดังนั้นตัวนี้ก็ควรจะแสดงผลด้วยก็คือ ไว้ใน result result อะไรดี เดี๋ยวต้องต้องดูก่อนนะครับ ไว้ใน result data Result Data ตัวนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ Result Data เอาไปใช้แสดงผล คำว่า Current Data Refresh เรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องสร้าง output อีกตัวหนึ่ง เป็นชื่อ Result Data X โอเค Result Data X นะครับ จากนั้นสำหรับแสดงผลข้อมูลที่เป็น พี เอช พี นะครับ จากนั้นในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็ทำการเขียนคำสั่งที่ทำการเรียก พี เอช พี นะครับ คำสั่งนี้อาจจะงงหน่อยนะครับ เดี๋ยว remark ไว้นะครับ เพื่อให้เห็น สำหรับวิธีการเรียก พี เอช พี ภายใต้ Javascrip ในการดึงข้อมูลมานะครับ ก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับ ผมเพสมาก็คืออยู่ภายใต้กรอบนี้ ก็คือ if window H T T P request อันนี้ก็คือเช็คว่าเป็นเป็น HTML เวอร์ชันมากกว่าเวอร์ชันเจ็ด หรือเป็น Chrome หรือเปล่า ถ้าเป็นก็ก็ทำงานนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็คือเป็น HTML ต่ำกว่าเวอร์ชันเจ็ด ก็ให้มาทำตัวนี้ แต่จริงๆมันไม่มีผลอะไรหรอกนะครับ อันนี้คือใส่ไว้สำหรับเวอร์ชันของ HTML จริงๆเราลบทิ้งไปก็ได้นะนะครับ ก็คือตัวนี้ <laughs> ลบทิ้งไปได้เลย อันนี้เวอร์ชันต่ำกว่าเวอร์ชันเจ็ด เราเราเลิกใช้แล้วนะครับ เหลือแค่นี้ก็ได้ จากนั้นตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ทำการเรียก พี เอช พี แล้วก็มาแสดงผลนะครับ ส่วนโอเค ตัวนี้ my select ตัวนี้ต้องเปลี่ยน อันนี้ อันนี้เป็นโค้ดเก่า เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็คือ select data ตัวนี้นะครับ ตรง my select ก็เป็น select data php นะครับ จากนั้นก็สั่ง send นะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของการเรียกคำสั่ง พี เอช พี มาเพื่อดึง โอเค อันนี้ text hint อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็น result x result data x นะครับ เพื่อนำผลที่ได้เนี่ย response text เนี่ยมาแสดงไว้ที่ data x นะครับ โดยไปดึงข้อมูลผ่านทางคำสั่งตัวนี้ อันนี้ก็คือเป็นการไป get ข้อมูลมาจาก database ของ MySQL โอเค ทำการ save จากนั้นผมไปทำการ refresh Web Worker ทำการ start Web Worker สิ่งที่เราเห็นนะครับ มันจะทำการ refresh ทุกๆห้า second เราลองทดสอบดู เดี๋ยวผมไปเอาอันนี้แยกออกมา เสร็จแล้วผม refresh ตัวนี้ โอเค ข้อมูลมันปรากฏขึ้นมาทุกๆ ห้า วินาที ผม refresh สิบ ครั้ง ก็จะปรากฏมา อันนี้ก็คือลักษณะของการทำงานแบบ Web Worker เป็น เป็นลักษณะของการดึงข้อมูลมานะครับ เป็นฉากหลัง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนะครับ Web Worker มันจะคอยดักจับข้อมูล แล้วทำการดึงข้อมูลจาก Database Server มาให้เรานะครับสำหรับโค้ดก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่โค้ดตัวอย่างไว้นะครับในเกษมขีดมีศักดิ์ blogspot com นะครับ เพื่อที่หากท่านใดต้องการนำไปใช้ก็สามารถ Copy ไปใช้หรือไปประยุกต์ได้เลยนะเพื่อประโยชน์ลองไปประยุกต์ดูในหลาย ๆ อย่างนะสำหรับในบทเรียนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ